มากันอีกเกมหนึ่งสำหรับวันนี้ เกมที่สองแล้ว อ้าว เฮ้ย ทำไมมันกลับมาอ่ะ เดี๋ยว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  อ่ากลับเข้าไปใหม่ โอเคครับ มา มา Final Fight เกมเรโทรวันนี้ จัดด้วยจอย อาร์ พี เก้าเหมือนเดิม อ่า ผมชอบเล่น กับคอดี้นี่แหละ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว โอเค ผมเซตปุ่ม B Turbo ไว้นะครับ นี่เฮ้ยอย่าอย่าอย่า ชึบชึบชึบ กด B ต่อยนะครับ แล้วก็สามารถกด เอ บี Turbo เอ้ย เอ บี ได้ด้วย อ่าฮะ แต่เวลาเรากด เอ บี เนี่ย เราจะเสียเลือดด้วยนะ เพราะฉะนั้นระวังด้วย เอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน เท่านั้นจะดีที่สุด ชุบกด A โดดนะครับ เกลียดไอ้ตำรวจ เกลียดไม่ใช่ตำรวจดิ ต้องบอกว่าทหาร โอ้ย แค่ตอนเมานี่มัน สุดยอดจริงๆ เอา เอา หน้าหลังเลยเหรอตาเอง ค่อยๆมาทีละคนก็ดีนะ โอ้ย อะไรเนี่ย กันได้อีก เอ้า นี่แหละ เหตุผลที่ทำให้ผมเกลียดมัน เข้าใกล้มันไม่ได้ นั่น จะตายกับ จะตายกับไอเนี่ยนะ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ นี่แค่ฉากหนึ่งนะเนี่ย โอ้ย แล้วแบบนี้จะไปแข่งกับชาวบ้านเขาได้ไหมเนี่ย โอ้ย level up ช่วยชีวิต ฮ่า อันฉากนี้ถ้าผมจำไม่ผิดตีถัง ตีถัง แล้วเก็บไง เอ้า เก็บไงเนี่ย กูเกลียดมึง นี่คือ เอ บี จงใช้อย่างระวัง เพราะมันจะลดเลือดของคุณด้วย อุ้ย หมัดมันยาวกว่า แต่ถ้าเราเข้าใกล้มันได้ มันไม่มีการเหมือนไอ้ทหารครับผม โอเค ฉะกับบอส ทำไมผมรู้สึกมันกระตุกกระตุก เอ่อ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันจะมีระบบการตอบคำถาม การตอบคำถามจะช่วยลดเลือดของ เอ่อ บอสด้วย ซึ่งผมจำไม่ได้แล้วว่ามันต้องตอบว่าอะไร วิธีการกำจัดบอสตัวนี้ง่ายๆครับ กะจังหวะให้ดีๆแล้วกัน แล้วก็โดดทีบมัน เห็นไหม ไม่ยากเลย แต่ถ้าคุณโดดพลาดเมื่อไหร่ จะทำให้ดูเป็นตัวอย่าง จุ๊บ นั่น นี่แหละ การโดดพลาด เป็นไงล่ะ โดนกระเทยทุบหัวเลย เห็นไหมครับ ง่ายๆ ฉากนี้ บอสฉากนี้ง่ายๆ แล้วมันก็โง่ ปุ๊บ อ่า โดดทีบ เต็มทีน แล้วมันก็โง่มาหาทีเราตลอดเลย อื้อ ครับ จังหวะมันกระโดดนี้ต้องกะจังหวะดีๆหน่อยนะครับ ไม่งั้น โดนมันกระทืบแน่ มันโง่ดีไหมล่ะ แต่ถ้าคนไม่เคยเล่นนี่ บอสตัวนี้ก็จะค่อนข้างเป็นปัญหาอยู่เหมือนกัน แต่บอกไว้เลยว่าเกมนี้เล่นครั้งล่าสุดของผมคือ น่าจะอย่างน้อยก็สี่ปีมาแล้ว ด้วยความที่ผมอัดวิดีโอไปด้วยนะครับ มันจะรู้สึกกระตุกกระตุกนิดหน่อย คนดูอาจจะไม่รู้สึกแต่ว่าตัวผมเล่นเอง ผมรู้สึกได้ชัดเจนเลย เพราะฉะนั้นเรามาแข่งเกมนี้กันดีกว่า อ่า stage หนึ่งเคลียร์ โอเค เอาเป็นว่าเรามาแข่งเกมนี้กันดีกว่าครับ อย่าลืม save state ได้นะตัวเอง โอเคครับ ขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเอาไว้เรามาแข่งกัน ดูซิว่าใครจะไปไกลสุด สวัสดีครับ